สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาสอนวิธีอัดจอตัวเองนะครับ ขั้นแรกครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ ช้านิดนึงครับพอดีโทรศัพท์กาก พอพิมพ์นะครับ SCR แล้วก็กดติดตั้งนะครับ
ไปทำงาน
ช้านิดนึงนะครับโทรศัพท์กากมากๆเลยครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับนี่ของผมมันติดตั้งไว้แล้วนะครับ เสร็จนะครับ กดออกครับ
พ่อจะไปรู้อะไร
แล้วบางของบางคนก็กดเปิดนะครับ ดึงลงมากดอันนี้นะครับอันนี้ กดอันนี้ แล้วมันก็จะขึ้นเองครับ